สวัสดีครับผม ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของ ปู่ศูนย์เจ็ดกันเนาะพี่น้อง วันพุธที่เก้ากรกฎาคมสองห้าหกแปด มาเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่พี่น้องเห็นบ่ เลขมันเป่ามันเบิ่น เลขบนนั่นออกหกหก เลขล่างบัดสองศูนย์ ของปู่ศูนย์เจ็ดนั่น เขาแตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งเข้าหกเข้าตัวเน้นอยู่นี่เลขวิ่งนี่ เลขวิ่งของปู่เข้าตัวเน้นอยู่ หกกับเจ็ดเน้นหก จับคู่ก็เน้นติดหก เลขมันออกหกหกซะ หกศูนย์หกหนึ่งหกสองยังว่าใครในไว้ออกได้ออกหกหก บ่เข้าซ้ำ เอาไหมพี่น้อง มาเบิ่งกัน เข้าแต่เลขวิ่ง วันพุธ วันพุธที่เก้า ลาวพัฒนา ปู่ศูนย์เจ็ดคือเก่า วิ่งลูดบนล่าง หก หก หกสิมาสิอยู่อยู่บ่น้อเนาะ ปูเน้นหกคือเก่า เด่นที่หก จับคู่หกเจ็ด ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด หกแปด ศูนย์แปด หนึ่งแปด หกเก้า ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า เก้าคู่บนล่างไปกลับ เก้าคู่บนล่างไปกลับได้อพี่น้องเลย ที่นี่มาเบิ่งตัวเน้นมานี่ เน้นมันเน้นติดหกคือเก่า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เน้นติดหก เอา แคปหน้าจอครับผม วันพุธที่เก้ากรกฎาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งรูดหกกับศูนย์เน้นเน้นหก หกเจ็ด หกแปดหกเก้า ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า ส่วนตัวเน้นก็เน้นหกเจ็ดหกแปดหกเก้าได้พี่น้องเด้อ พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอานี่ลายมือของปู่ ตัวน้อยๆซ้ำนี่ล่ะ มันจังไดก็บ่คักบ่แจ้ง เอาแคปหน้าจอครับผม มักชอบเลยก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับปานเนาะพี่น้องเพราะว่ามันก็หลายตัวหลายคู่หลายหาง เก้าคู่บนล่างไปกลับก็หลายอยู่ อ่ะกราบขอบพระคุณปู่ศูนย์เจ็ดหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมาน เฮงๆปังๆก็ขอให้เข้าอีกเนาะ บ่เข้าจับคู่ก็เข้าเลขวิ่งก็ยังดีอยู่เดะ แต่พี่น้องเฮาวิ่งรูดเอา อืม เอาขอให้พี่น้องเฮามันๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้ บ้านเฮาให้โชคสวัสดีครับผม